สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมอยู่ที่โรงแรม Hope Land นะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ตั้งของ Bangkok Float Center นะครับเนี่ยผมว่าเพื่อนๆ น่าจะไม่ค่อยได้ยินนะครับ ไม่เคยได้ยินว่า เอ๊ะ Bangkok Float Center หรือการ floating เนี่ยมันคืออะไร จริงๆ มันเป็นเรื่องใหม่มากๆนะครับ ในอาจจะเป็นสังคมไทยเรานะครับ แต่ว่าเขามีกันมานานมากพอสมควรแล้วในบ้านฝรั่งนะครับ แล้วก็เพิ่งได้มีโอกาสเนี่ย center นี้ได้เพิ่งเข้ามาที่กรุงเทพไม่นานนะครับ ผมก็โอเคได้มีโอกาสนะครับ รู้จักกับเพื่อนๆที่ทำงานอยู่ที่นี่นะครับ ผมก็เลยนะเฮ้ยไหนมาขอทดลองหน่อยสิว่าเจ้าตัว Float Center เนี่ยเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเล่าคร่าวๆก่อนนะครับว่าจุดประสงค์หลักจริงๆของ Float Center เนี่ยคือการทำสมาธินะครับ การทำสมาธิมากๆเลยเราจะเพ่งสมาธิมากๆ แต่ว่าเขาจะมีวิธีการนะครับยังไงนะฮะเนี่ยน่าสนใจก็คือ Float Center นะครับคร่าวๆเนี่ยเราจะเข้าไปลอยตัวในถังนะครับในถังซึ่งเขาได้ใส่เกลือนะครับจำนวน 600 กิโลกรัมทำให้ตัวน้ำเนี่ยเข้มข้นมาก เราก็ลงไปลอยนะครับ ลงไปปุ๊บยังไงก็คือลอยอยู่ดีนะครับเหมือนตัวเกลือเนี่ยความเข้มข้นของน้ำเนี่ยจะดันจนตัวลอยลอยแล้วเกิดอะไรขึ้นในถังนะครับเขาก็จะปิดนะเราก็ปิดถังเราก็จะมองไม่เห็นอะไรเลยครับจะมืดแสงจะเข้าไม่ได้นะแต่อากาศยังถ่ายเทอยู่นะเราจะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ตอนนั้นก็คือการตัดสัมผัสทั้งหมด เพราะว่าตัวเราจะไม่แตะอะไรก็คือเหมือนการนั่งสมาธิ แต่ว่าเราอยู่ในสภาวะลอยตัวนะครับลอยบนน้ำเขาทำอย่างนี้เพราะว่าถ้าเกิดเรานั่งสมาธิอะไรเงี้ยหรือว่าเรานั่งที่บ้านนะฮะเราอาจจะยังได้ยินเสียง หรือยังมีแสงแวบเข้าตา แต่ว่าถ้าเราลอยตัวในถังปิดตรงนี้นะครับ มันจะตัดออกหมดเลยนะครับ เราจะไม่รู้สึกว่าร่างกายของเราเนี่ยแตะกับอะไรหรือได้ยินเสียงได้มองเห็นมีแสงอะไรลอดเข้ามาทำให้สิ่งเดียวที่ยังทำงานอยู่ตอนนั้นก็คือ สมองเรานะครับคลื่นสมองเรา เราจะเพ่งสมาธิไปได้ดีมากกับเรื่องต่างๆ ที่เราอยากจะเพ่งหรือว่าบางคนอาจจะใช้เป็นการนั่งทำสมาธิอยู่กับตัวเองเงียบๆตรงนี้เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปที่ตัว Float Center นะครับแล้วเดี๋ยวไปฟังที่พี่เขาพูดอธิบายกันว่าเจ้าตัว Float Center ตรงนี้เนี่ยมันมีคุณสมบัติอะไรอย่างอื่นอย่างไรบ้าง มีข้อควรรู้อะไรบ้างเผื่อเพื่อนๆอยากจะมาลองนะครับ โอเคสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมอยู่กับคุณแซมแล้วก็คุณริกกี้ที่ Bangkok Float Center นะครับ Hi guys, thank you for having me here today, and this is my first time here in Bangkok Float Center. Can you tell me and tell the audience what's all the Float Center about, please?
Great. Well, welcome everyone. The Float Center is all about total relaxation, and floating actually has been around for about 60, 65 years, and people have been doing it in other countries, and of course we're really proud to bring it here In Bangkok, Thailand. But really what's amazing about floating, it has many, many benefits. You know, blood pressure lowers blood pressure. People who work hard in the gym, this is a great opportunity to actually recover much faster. It's also great for people who suffer with insomnia and with jet lag and people who have back pain or office syndrome. So it has many, many benefits for many, many people in different ages as well.
Nice.
I love it because it just gives me that mental clarity. So whether I'm making like business moves or need to focus on my goals and what moves I need to make, because it eliminates all your senses, it gives you a chance to just really focus in and just be able to get more creative or see options and opportunities that you never thought that you had before as well.
Sounds very cool because like I think we both have the physical benefit and mental benefit, and this is very interesting. And how long has it been in Bangkok, Thailand?
Okay.
I don't think a lot of Thai people know about the float.
No, that's why we want to tell a lot of Thai people about Bangkok Float Center, because it's only been around for just under 5 years.
Ah, I see.
So we opened up in Bang Na first, and then now we're here in the middle of the city.
ครับ ครับ Thank you for all the information, and I'm really excited to try the float center here today so I can tell my experience to all my audience and followers. Thank you so much for the information. I'm ready.
No worries, enjoy.
Great, enjoy it.
ครับ โอเคสวัสดีครับทุกคนนี้ผมอยู่กับพี่มุกนะฮะพี่มุกสวัสดีครับสวัสดีครับก็ผมอยู่กับพี่มุกที่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
Bangkok Float Center นะครับเดี๋ยวจะขออนุญาตให้พี่มุกช่วยอธิบายเพื่อนๆฟังหน่อยครับว่า Bangkok Float Center เนี่ยคืออะไรมีขั้นตอนอะไรยังไงมีประโยชน์อะไรยังไงบ้างนะครับเพราะอาจจะเป็นเรื่องใหม่ในที่เราไม่ค่อยได้ยินกันนะครับว่า
ได้ค่ะ
Float Center เนี่ยคืออะไรในประเทศไทยเราให้พี่มุก
ก็ Bangkok Float Center นะคะจริงๆมันเหมือนการเป็นการ relax ตัวเองนะคะโดยการลอยตัวบนน้ำเกลือนะคะซึ่งในน้ำเกลือเนี่ยจะมีเกลือ Epsom salt นะคะทั้งหมด600กิโลกรัมนะคะต่อน้ำ700ลิตรนะคะซึ่งตรงนี้จะมีสามารถลอยตัวได้มากกว่าทะเลเดดซีนะคะถึง20เท่านะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยสิ่งที่ทุกคนสามารถลอยตัวอยู่ได้นะคะก็เหมือนกับว่า อุณหภูมิของน้ำอะค่ะอยู่ที่35องศานะคะซึ่งมันเป็นอุณหภูมิเดียวกับร่างกายของเราเลยนั่นทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้นอนบนน้ำเกลือเลย
อืม ครับ ครับ
นะคะหลังจากที่เรานะคะนอนบนน้ำเกลือได้แล้วเนี่ยก็คือมันจะทำให้เราเนี่ยฮอร์โมนของความเครียดอะค่ะลดลงเมื่อฮอร์โมนของความเครียดลดลงนะคะมันก็จะทำให้แบบ ร่างในข้างในร่างกายต่างๆค่ะมันดีขึ้นในเรื่องของการอาการนอนไม่หลับนะคะคนที่มีอาการของเจ็บปวดกล้ามเนื้อต้องการที่จะมาฟื้นฟูนะคะกายภาพบำบัดเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกและกล้ามเนื้อเนี่ยสามารถช่วยได้แบบเร็วขึ้นนะคะดีกว่าเราแบบไปฟื้นฟูในการนวดนะคะ
ครับ อืม อืม ครับ
โดยปกติแล้วเนี่ยคนไทยอาจจะไม่ค่อยคุ้นชินในการลอยตัวบนน้ำเกลือเนาะแต่จริงๆแล้วมีมานานมากๆแล้วค่ะในส่วนนี้ของก็คือคนไทยอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักนั่นเอง
อืม อืม ใช่ใช่
นะคะตัวนี้ก็จะทำให้อารมณ์หรือว่า ความคิดของเราเนี่ยดีขึ้นด้วยค่ะ
อืม ครับขั้นตอนนี้จะเป็นยังไงบ้างครับเห็นต้องการลอยตัวนี่เราก็จะลอยตัวในห้องห้องมืดเลยหรือเปล่ามันมีแสงมีอะไรยังไงหรือเปล่าครับพี่
ค่ะ ค่ะ ก็การลอยตัวบนน้ำเกลือนะคะเป็นการปิดนะคะโสตประสาททั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นการได้ยินการมองเห็นนะคะความการสัมผัสดมกลิ่นแล้วก็ลิ้มรสนะคะโดยเราจะให้เป็นห้องนะคะส่วนตัวเลยนะคะ
อืม อืม
ก็คือ1คนต่อ1แท้งนั่นเองนะคะลูกค้าก็สามารถเข้าไปลอยตัวได้นะคะตรงนั้นก็คือเราจะให้ลูกค้าใส่
ครับ
earplug เนาะปิดไฟนะคะปิดโสตประสาททั้งหมดเลยนะคะเพื่อต้องการให้ลูกค้าทุกคนเนี่ยเข้าสู่ของการ
ครับ ครับ
deep ในการ relax จริงๆค่ะ
ครับน่าสนุกมากเลยแต่ผมอยากจะลองแล้วเนี่ยอยากรู้ว่า
<laughs>
มันจะมีประสบการณ์อะไรยังไงนะครับว่าเออเราจะได้รู้สึกว่าลอยตัวจริงๆเพราะผมว่ายน้ำไม่ค่อยเก่งผมอยากจะเอ๊ะลอยตัวมันจะลอยแน่ๆใช่ไหมเพราะ
ค่ะ อ๋อ ใช่
ถ้าเกิดว่าเข้มกว่าเดดซี20 เท่านี่น่าจะลอยแน่ๆอยู่
ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าความสูงของน้ำในแท้งค่ะไม่ต้องกลัวจมเลยเพราะมีความสูงแค่10นิ้วเท่านั้นเอง
ครับ ครับ
นะคะก็คือถ้าเกิดนั่งก็แค่ประมาณใต้อกเองเท่านั้นเองค่ะก็ไม่ต้องกลัวเลย
อืม ครับ อืม โอเคครับเดี๋ยวจะให้ถ้าเกิดพี่มุกช่วยพาไปดูห้องแล้วก็ดูข้างในหน่อยได้ไหมครับโอเคครับขอบคุณครับ
ยินดีเลยค่ะ ยินดีเลยค่ะโอเคค่ะโอเคเชิญค่ะ
ครับ อืม
ค่ะก็เดี๋ยวเราจะไปดูห้องหมายเลข3นะคะ
ครับ
ก็ระวัง step ด้วยนะคะ
อู้
ค่ะแทงค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ
อืมนี่เลยดูนี่
ใช่สามารถลงไปได้เลย
อืมนี่ลงกันสองคนได้เลยนะเนี่ยเลยเอาไม่อยากเลย
ค่ะ ใช่ โอเคค่ะ ค่ะก็ทั้งสองข้างนะคะก็คือปกติเนี่ยเราจะ float ก็คือศีรษะอยู่ด้านนี้นะคะและเท้าอยู่ด้านล่างเนาะโดยที่ความที่มือเราเนี่ยจะต้องสามารถ control ในปุ่มของ
<laughs> ครับ
ปุ่มสีเขียวจะเป็นปุ่มไฟนะคะกดเปิดปิดไฟได้เลยส่วนสีแดงจะเป็น
ไฟ ไฟ
emergency call ค่ะมีปัญหาอะไรสามารถเรียกพนักงานได้เลยค่ะ
นะเนี่ย earplug อยู่นี่
ใช่ earplug แล้วก็จะเป็นผ้าขนหนูนะคะโดยก็เราจะให้ลูกค้านะคะ5นาทีนะคะในการทำความสะอาดร่างกายก่อนนะคะก่อนที่จะเข้าแท้งหลังจากนั้นก็ซับหน้าให้แห้งเนาะป้องกันเวลาน้ำมันไหลเข้าตานะคะเพราะว่า
ที่ต้องใส่ ครับ อืม
ช่วงที่เรา float เนี่ยเราไม่สามารถเอามือเรามาขยี้ตาได้
อ๋อเดี๋ยวมันครับ
นะคะเพราะว่ามันจะแสบค่อนข้างประมาณนึงนะคะแต่ก็ไม่ต้องกลัวเราจะมีผ้าขนหนูผืนเล็กๆนะคะแล้วก็จะเป็นฟอกกี้อันนี้จะเป็นน้ำสะอาดนะคะในกรณีที่น้ำมันเข้าลูกตาก็สามารถฉีดฟอกกี้ที่หน้าแล้วก็ซับหน้าให้แห้งอีกครั้งด้วยผ้าขนหนูผืนเล็กได้เลยค่ะตรงนี้ลูกค้าก็สามารถไปได้ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นเราจะเรียกมันว่าหมอนนะคะในกรณีลูกค้ามีอาการของออฟฟิศซินโดรมหรือว่าแบบว่ารู้สึก
อืม ครับ อืมอืมอืม ครับ
back pain อย่างเงี้ยค่ะเจ็บหลังก็สามารถประคองได้เลยแบบนี้นะคะ
อืม อืมก็คือนอนไว้ข้างหลัง
โอเค ใช่อันนี้เขาจะไม่ได้ยกคอเราขึ้นมาแต่ว่าจะประคองให้เรารู้สึกว่า
เป็นประคอง ครับ
เราแบบอ๋อเราได้นอนหมอนนะอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม ไม่มีหมอนก่อน
ใช่ ค่ะ
โอเคครับ
โอเคค่ะ
ถ้าเกิดเสร็จจากตรงนี้เสร็จปุ๊บเราจะไปห้องไหนกันต่อครับ
ค่ะนั้นก็จะอาบน้ำเตรียมตัวนะคะแล้วเราก็จะมี grooming room นะคะให้ลูกค้าได้สามารถแต่งสวยเสริมหล่อกันได้อยู่ด้านหลังค่ะ
ครับ อ๋อไปดูกันดีกว่า โอ้ห้องสว่างมากเลยนี่ก็คือเป็นห้องแต่งตัวหลังจากที่เราเสร็จจากการ
ใช่ค่ะ
float เรียบร้อย
ก็หลังจากที่ลูกค้าแต่งตัวอาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยนะคะสามารถใช้อุปกรณ์หรือว่า ผลิตภัณฑ์ที่เรามีได้ทั้งหมดนะคะหรือลูกค้าจะมาลูกค้าผู้หญิงบางท่านนะคะก็จะมาใช้เครื่องสำอางถอดคอนแทคเลนส์ก่อนก็จะสามารถใช้ห้องนี้ได้เลยนะคะหลังจากที่เราได้เป่าผมแต่งสวยเสริมหล่อเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะมีห้องเป็นเรียกว่าห้อง
ครับ อืม อืม ครับ
Sense Zone นะคะด้านนี้
อืม
นะคะซึ่ง Sense Zone เนี่ยอันนี้จะเป็นกำแพง Himalayan salt นะคะ
อืม
อันนี้ก็จะรู้สึกว่าเราได้รับพลังมากขึ้นลูกค้าสามารถใช้เวลากับห้องนี้ได้นานเท่าที่ลูกค้าต้องการเลยก็จะเป็นเหมือนการ relax ตัวเองอีกครั้งหนึ่งหลังจากลูกค้าบางท่านก็คือได้ไอเดียจากการ
ครับ
float ขึ้นมาทำงานก็มีค่ะก็นั่งทำงานในนี้ก็มีเหมือนกันโดยเราจะเสิร์ฟเป็นชานะคะแล้วก็ผลไม้แห้งลูกค้ารู้สึกว่าแบบหิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นของหวานเล็กๆน้อยๆที่นี่
อืม อืม ครับ ครับ หลังจากเสร็จ session ก็มา
ใช่ ค่ะลูกค้าสามารถใช้เวลาแบบเต็มที่ได้เลย
นั่ง ครับ มาเดี๋ยวเรามาลองลอยตัวกันดูนะฮะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับก็จริงๆคือ เรา จะคือเขาบอกว่าจะแก้ผ้าก็ได้นะครับหรือว่าจะใส่เกงว่ายน้ำก็ได้แต่ผมก็เตรียมเกงว่ายน้ำนะเพราะว่าเดี๋ยวขนาดไฟล์มันจะใหญ่เกินแล้วเดี๋ยวกล้องมันรับไม่ได้
ตัดต่อไม่ได้
<laughs> อ๋อ กวนประสาทนะโอเคเดี๋ยวมา ลองดูกันนะครับ โอเคก็นี่เราเอาเกงในว่ายน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะครับโอเค ก็ใครมีพวกเครื่องประดับอะไรนะครับก็ถอดออกก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวต้องแช่น้ำเกลือมันเป็นเกลือ Epsom มันเป็นเขาเรียกแมกนีเซียมซัลเฟตนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมีฤทธิ์กับพวกโลหะอะไรหรือเปล่านะเดี๋ยวไปล้างตัวแป๊บนึงนะ
อ่าเบ่งก่อนเบ่งก่อน
หนึ่งก่อนหนึ่งมันแสงดีแสงดี
รอ เออแสงดี
เดี๋ยวล้างตัวแป๊บนึงล้างตัว โอเคครับมาเดี๋ยวเราใส่โอ้โหนี่แม่ง earplug แบบ คือ เอาอะไรเข้าที่3ชั้นเลยเนี่ยนี่ กันได้ดีมากเลยหูน่าจะหูดับก่อน ไม่ได้ยินอะไรเหี้ยอะไรเลย อ่ะ
เอ็ด
โอเค
อ่า
เฮ้ยเบพี่ไม่ได้ยินเบเลยเบลองพูดดิ
หนึ่งสองสาม
ไม่ได้ยินอะไรเลยว่ะ
ได้เหรอ
สะกิดเอาแล้วกันนะ
ได้
นี่เดี๋ยวผมกำลังจะลงไปในแท้งนี่แล้วนะครับก็พอลงไปก็เราก็ทำตัวสบายๆ relax เนื่องจากว่า
อืม
น้ำยังไงมันก็เข้มข้นมากมันก็จะดันตัวเราขึ้นมาอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันคือ session เนี่ยมันจะประมาณ60นาทีเดี๋ยวคืออธิบายให้ฟังก่อนประมาณ10นาทีแรกเนี่ยเขาก็จะเปิดเป็นเพลงนะครับมีเพลงเหมือน เคยฟังเพลงสปากันไหม meditation song นะครับประมาณ10นาทีปุ๊บแล้วเขาก็จะตัดเพลงนะครับช่วงนั้นก็คือขณะที่เราลอยเนี่ยเราจะมองไม่เห็นอะไรเลยไม่ได้ยินอะไรเลยนะครับก็จะคือจะเหลือแต่แบบเหมือนภาพดวงตามืดๆตัวเราพอลอยเนี่ยมันก็จะไม่แตะอะไรเลยด้วยนะครับมันก็จะเหมือนเราแบบเหมือนวิญญาณหลุดจากร่างอ่ะ
อืม
ประมาณวิญญาณหลุดจากร่างนะครับเพราะฉะนั้นก็คือประมาณ50นาทีนะครับเขาก็จะมีเพลงเหมือนเปิดกลับมาละกลับมาปลุกเราอีก5นาทีนะครับก็แต่ถ้า5นาทีเนี่ยใครยังหลับอยู่เนี่ยระบบน้ำนะครับเขาก็จะทำเป็นน้ำวนเพื่อจะเหมือนปลุกเรานะครับให้ตื่นหรือถ้าไม่ตื่นจริงเนี่ยก็จะเขาจะเดินเข้ามาเคาะประตูมาเรียกนะครับก็ประมาณนั้นนะครับก็เดี๋ยวจะลงแล้วนะ มา ไม่ได้ยินเบพูดเลยเมื่อกี้เบพูดอะไรปะ
ไม่ได้บอกไม่ได้พูดเลย
ไม่ได้พูดนะกลัวไม่ได้เลยอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะเข้ากำลังจะเข้าไปแล้วนะครับทีนี้ก็จะเอากล้องเบมาด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเบจะเข้าไปกับผมด้วยมันจะกลายเป็น Pornhub เข้าไปหน่อยนะครับว่ามันจะน่ากลัวไปนิดนึงนะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายเหมือนเป็นบรรยากาศข้างในให้ดูทั้งตอนที่ก่อนปิดไฟแล้วก็ก่อนเปิดไฟนะครับแล้วเดี๋ยวก็ผมจะ
เออ
float อยู่นี้ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะกลับมาเล่าประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟังกันนะครับอ่ะพร้อมนะครับ แต่ไม่ชัวร์กันนะว่า หูเอียปลั๊กมันอัดแน่นนะครับเดี๋ยวเกลือเข้าหูมันจะกัดสมองออกมาจะจำไม่ได้นะครับ
ใช่เหรอไม่มีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย น้ำแบบว่า อุณหภูมิแบบอุ่นๆ
เฮ้ย
เฮ้ยมันเสียวๆว่ะเบ เฮ้ยเหี้ยกูจะลอยแล้ว เฮ้ยแม่งลอยจริงว่ะ
มันเป็นแม่ชีลอยน้ำ
แม่งลอยจริงอ่ะเดี๋ยวจะกดอัดกล้องนี้ไว้ด้วยนะ
อ่า ระวัง
นี่เวชู2นิ้วเนี่ย
ระวังปิดโดน
โอเคครับ โอเคตอนนี้ฮะอ๋อ
มือนะ
เบต้องน่าจะกดไอเนี่ยปิดฝาแทงให้พี่อ่ะ
อ๋อโอเคพี่
ไม่คือถือเอามือนึงแล้วก็ปิดออกมา
อ๋อโอเคได้ได้โอเคพี่กดไปเลย
โอเค
โอเค
โอเค นี่
อืม
เจอกันทุกคน
โอเค นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
แม่งเหมือนเข้ายานแม่เลยว่ะ
สัมมาสัมพุทโธ โชคดีไม่มีหนี้
โอเคเดี๋ยวผมจะลองกดปิดไฟนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะตอนนี้แต่ตอนนี้คือลอยเลยอะ ตัวลอยอย่างนี้เลยนะ อุ้ย ลอยได้ไงวะเนี่ย Amazing อ่ะแล้วเดี๋ยวกดปิดไฟนะครับ เฮ้ยมืดตึ๊ดตื้อเลยตอนนี้คือไม่ได้ยินอะไรไม่ได้มองเห็นอะไรนะครับแล้วก็ไม่ได้ยินอะไรด้วยแต่เดี๋ยวสักพักพี่พนักงานเขาจะเปิดเพลงแบบที่ผมบอกนะครับเป็นเพลงเหมือน meditation นะครับ โอเคอ่ะ เจอกันทุกคน
1 hour later.
สวัสดีชาวโลกกลับมาแล้วครับ โอ้ กลับมาแล้วกับ1 ชั่วโมงที่ผ่านไป
เป็นไงพี่
เดี๋ยว เอางี้เป็นว่าขอไปล้างตัวก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวแต่งตัวแล้วเดี๋ยวผมจะ เล่าประสบการณ์ให้ฟังแล้วกันนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับโอเคเจอกันทุกคน โอเคครับออกมาเรียบร้อยนะฮะตอนนี้ก็เดี๋ยวมา grooming แต่งตัวนิดนึงที่เมื่อกี้ได้แนะนำไปนะครับมีโซนแต่งตัวแต่ว่าอันนึงสะดุดตาผมมากคือนี่ครับ Concept ผมเห็นอันนี้คือเป็นเอาเป็นว่ายี่ห้อโปรดแล้วกันนะครับ Concept มีที่นี่ด้วยนะไม่อันนี้ไม่มีค่าโฆษณาอะไรเห็นพอดีนะครับ เป็นเจลทาผมเดี๋ยวดูเดี๋ยวเซ็ตผมให้ดูเดี๋ยวเซ็ตผมให้ดู อันนี้ตอนนี้เน่าๆอยู่นะเดี๋ยวรอดูพอใช้นี่นะดู นี่เซ็ตสอนเซ็ตผมนะฮะ เราก็เอามาเท่านี้แล้วก็ ปาด
พี่มาดู
นี่ดู เห็นนะแค่นี้ก็หล่อแล้วเนี่ย คือ นี่ใช้ได้ใช้ได้
ง่ายดีเว้ย
โอเค โอเคครับอันนี้ก็เป็นห้องเหมือน relax salt room นะครับเราก็จะเห็นกำแพงเกลือฮิมาลายันตรงนี้นะครับเขาก็เหมือนปรับสมดุลปรับ energy นะครับหลังจากที่เรา เข้าตัวถัง float มาแล้วก็จะมีผลไม้อบแห้งกับชา blue tea นะครับเขาก็จะมีสรรพคุณอ๋อจะเป็น blend นะครับน่าจะเป็นอัญชันมะลิแล้วก็กุหลาบกับเก๊กฮวยนะครับก็ relax ตรงนี้นะครับ ก็เพื่อนๆครับรู้สึก relax เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมจะอธิบายเพื่อนๆฟังนะครับ ประโยชน์ของเจ้าตัว float นะครับก็มันรู้สึก ผ่อนคลายมากนะครับผ่อนคลายเนื่องจากว่าเราไม่มี ระบบประสาทด้านอื่นเลยที่เข้ามายุ่งนะตอนนั้นนะครับมองก็มองไม่เห็นไม่ได้ยินอะไรนะครับเพลงดับเงียบก็ไม่ได้ยินอะไรตัวก็ลอยอยู่รู้สึกว่าไม่ได้แตะอะไรนะครับมันเหมือนโล่งๆลอยๆนะสมาธิดีนะมันไม่ค่อยฟุ้งซ่านใครคิดมากเครียดๆเนี่ยมาลอยตัวนะรู้สึกว่ามันจะช่วยทำให้สมาธิเรา ดีขึ้นมากนะแล้วก็เมื่อกี้ตัวเกลือ Epsom Salt ที่พี่มุกได้แจ้งไปนะครับมันก็รู้สึกว่าทำให้ผม relax หรือเหมือนใครลองไป search หาเพิ่มก็ได้นะ Epsom Salt เนี่ยมันช่วย relax กล้ามเนื้ออยู่แล้วแล้วก็กินลุกขึ้นมารู้สึกตัวเบาที่เคยปวดคอปวดบ่าอยู่นี่ก็ดีขึ้นมากนะครับอันนี้จริงๆอยากให้เพื่อนๆมาได้ลองเองมากกว่านะว่ารู้สึกยังไงสมาธิดีขึ้นแบบไหนเหมือนกับผมเคยได้ยินว่าบางคนเนี่ยมาเพื่อมาทำสมาธิเลยแล้วเขาก็กลับออกไปแบบเหมือนได้ create อะไรใหม่ๆขึ้นมานะครับไอเดียใหม่ๆอย่างนี้เลยนะครับสมาธิผมว่าให้คะแนนสัก 60-70% เลยนะครับมากกว่าเรื่อง relax กล้ามเนื้ออีกอันนี้ดีมากๆสิ่งที่อยากจะ ให้เพื่อนๆมาลองตรงนี้นะครับก็โอเคฮะรู้สึกว่า เป็นประสบการณ์นะมันเป็น experience อะเราซื้อประสบการณ์นะก็อยากให้เพื่อนๆลองมาลองดูที่ Bangkok Float Center นี้นะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ สามารถแจ้งได้เลยนะครับแจ้งเป็น Code Hero 500 นะครับ Hero 500 นะ 500 เนี่ย มาที่ทาง Line หรือทาง IG หรือทางเว็บไซต์หรือว่าโทรเข้ามาที่ Bangkok Float Center ได้เลยนะครับเพื่อนๆก็ได้ลดส่วนลดทันทีนะครับ session ละ500 บาทไปเลย นะครับก็ลองดูนะครับก็เรียบร้อยนะครับวันนี้เพื่อนๆสำหรับการมาประสบการณ์ที่ Bangkok Float Center นะครับรู้สึกได้สมาธิกลับไปเยอะมากผมก็จะกลับไปนั่งเขียนนั่งทำวิดีโอไอเดียต่างๆมาให้เพื่อนๆได้เสพกันต่อไปนะครับกับข้อมูลทางฟิตเนสต่างๆเยอะแยะมากมายที่ผมยังอยากจะแบ่งปันให้เพื่อนๆอยู่นะครับวันนี้มาชาร์จพลังเรียบร้อยแล้วอยากให้เพื่อนๆลองมาชาร์จพลังที่นี่ดูบ้างนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ